ขอบคุณท่านประธานครับ พลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัยเครืองามสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับถ้าจะเกินเวลาไปบ้างขอความกรุณาท่านประธานเพราะคงอภิปรายเป็นคนสุดท้าย เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมจับอันดับผมจัดอันดับให้ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในกฎหมายที่มีความสำคัญเกือบจะที่สุดของกฎหมายที่ผ่านเข้าสู่การพิจารณาของ วุฒิสภาหรือรัฐสภา ในสมัยประชุมนี้ก็ว่าได้ ผมเฝ้ารอกฎหมายฉบับนี้มาเป็นเวลานานติดตาม การเกิด และก็จะเป็นอยู่หรือจะดับไปเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ทราบ ผมมีเอกสารอยู่ในมือผมคือ เป็นเอกสารที่ลงนามโดยท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นำเสนอประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งก็คือท่านประธานนะขออภัยที่ที่พาดพิงถึงท่านไม่ได้เสียหายอะไรครับ เรื่องร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมก็รอและผมก็ใจจดใจจ่อว่ากฎหมายฉบับนี้ก็คงจะเกิดทัน แต่ผมจำได้ว่าหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือน คือประมาณเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็บังเอิญรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ นี่ฮะ บังคับใช้ประกาศ เพราะฉะนั้นเข้าใจว่ามาตรา เจ็ดสิบเจ็ด คงคงจะเป็นปัญหาของการที่จะดำเนินการต่อ แล้วถ้าที่ผมจำได้เคยศึกษาสนชสมัยนั้นก็ตั้งกรรมาธิการหรือกรรมการเนี่ยคณะพิเศษขึ้นมาเพื่อให้ไปศึกษากฎหมายฉบับนี้ เพราะเนื่องจากเนื้อความและสาระมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นมาครับท่านประธานครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาเกิดเหตุการณ์ ที่เราไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเป็นความเศร้าสลดของคนไทยก็คือเหตุการณ์ถุงดำที่จังหวัดนครสวรรค์ เข้าใจว่านั่นก็คงจะเป็น กรณีสำคัญที่ทำให้จำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกับกฎหมายฉบับนี้ ให้แล้วเสร็จ จึงมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรอย่างเร่งด่วน การศึกษาการวิเคราะห์ผลกระทบตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญนั้นเข้าใจว่าคงจะทำแล้วอย่างรอบด้าน ผมก็มีรายละเอียดเก็บบางประการดังที่ท่านคำนูณขออภัยที่เอ่ยนามท่านผมก็ติดตามกฎหมายฉบับนี้แล้วรู้ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็มีการปรับแก้ แต่บังเอิญนะเอกสารเพิ่งจะได้มาเมื่อ ผมเพิ่งเห็นบนโต๊ะเนี่ยครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปศึกษานั่งนักศึกษาอยู่ชั่วโมงเศษๆ ก็พอจะมีข้อมูลที่จะอภิปราย ดังต่อไปนี้ท่านประธานครับ กฎหมายฉบับนี้นั้นเป็นการ อนุวัตและร่างกฎหมายให้เป็นไปตามอนุสัญญาที่เราเป็นภาคีเป็นสมาชิกซึ่งเราได้ลงนามไว้สองฉบับชื่อยาวๆผมไม่อ่านถึง กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเดิมเนี่ยชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับ บุคคลให้สูญหายใช้คำว่าบังคับนะครับคือในภาษาของ อนุสัญญานี้ใช้คำว่า enforced disappearance คือการบังคับให้สูญหายตอนหลังก็มีการแก้ไขเป็นพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย เป็นการเอา เนื้อความหรือสาระสำคัญที่อยู่ในอนุสัญญาสองฉบับ มาไว้ในกฎหมายฉบับเดียวกัน ซึ่งนานๆจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในประเทศไทยซึ่งผมก็คิดว่าไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ตรงกันข้ามอาจจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำเพราะว่าสาระและประเด็นสำคัญหลายเรื่องของอนุสัญญา ทั้งสองฉบับนั้น มีความสอดคล้องและคล้ายคลึงกันต่างกันที่ฐานความผิดเท่านั้นเองฐานความผิดที่หนึ่งคือฐานความผิดฐานกระทำการทรมานต่อบุคคลฐานความผิดที่สองคือการ ทำให้บุคคลสูญหายกฎหมาย ฉบับนี้ เรียกชื่อภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าพรบป้องกันการทรมานและอุ้มหาย บางคนใช้คำว่าอุ้มฆ่าด้วยครับซึ่งขออภัยผมว่าอันนี้มันรุนแรงเกินไป เพราะฉะนั้น ความเป็นมาและความต้องการของประชาชนพี่น้องต่างๆนั้น ผมอยากจะเรียกว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายปฏิรูปด้วยซ้ำนี่คือหนึ่งของประตูหน้าต่างที่เปิดเข้าสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจึงขออนุญาตขอบคุณท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง ที่มีการดำเนินการในกฎหมายฉบับนี้ ใช้เวลาไม่กี่เดือนเมื่อเดือนประมาณกันยาปีที่แล้วผ่านสภาผู้แทนราษฎรผ่านครม.แล้วก็ผ่านครม.ผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็มาสู่วุฒิสภา เพิ่งผ่านสภาผู้แทนราษฎรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองครับ มาที่วุฒิสภาวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสมัยประชุมนี้และเรามีเวลาที่จะให้กรรมาธิการเนี่ยไปพิจารณาทำกฎหมายฉบับนี้ นี่คือคุณูปการที่ขออนุญาตขอบคุณท่าน รัฐมนตรีและรัฐบาลรวมทั้งท่านประธานวุฒิสภาด้วยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เร่งบรรจุให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเข้ามาสู่การพิจารณาเป็นวันสุดท้ายของสมัยประชุมนี้ ไม่ถ่วงไป ขออภัยครับถอนคำว่าถ่วงไม่ช้าไปจนถึงสมัยประชุมหน้าแล้วก็ถึงไปตั้งกรรมาธิการที่จะศึกษา กฎหมายฉบับนี้มีข้อดีหลายประการที่ผมนั่งศึกษาเร็วๆนั่งจด ประการแรกท่านประธานครับ การดำเนินการสอบสวนการดำเนินการคดีนี้นั้นขึ้นอยู่กับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ เป็นข้อดีอย่างไรครับ คดีนี้เป็นคดีที่ต้องมีการหา พยานหลักฐานหาข้อมูลและใช้ความรวดเร็วในการดำเนินการ ศาลอาญาทั่วไปนั้นคงใช้เวลาใช้เวลามากๆมีสามศาลแต่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบมีสองชั้น และการดำเนินคดีในศาลการดำเนินการในศาลนั้นใช้วิธีการไต่สวนศาลสามารถลงไปหาพยานหลักฐานข้อมูลต่างๆมาประกอบในการพิจารณาคดีได้ ไม่ใช่ระบบกล่าวหาแบบศาลอาญา และคดีนี้เป็นคดีที่เกิดความขัดแย้งเกิดพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชน ประชาชนเขาไม่มีปัญญาที่จะไปหาพยานหลักฐานแล้วครับถ้าไปขึ้นศาลอาญาทั่วไป เพราะฉะนั้นขอบคุณผู้ร่างกฎหมายและก็ขอบคุณทางกระทรวงยุติธรรมที่ดำเนินการในลักษณะเช่นนี้ขอบคุณกฤษฎีกา ประธานถัดมาท่านประธานครับ ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้สอบสวนหลักของคดีนี้ เพราะกรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นมีความรู้มีความเชี่ยวชาญในคดีประเภทนี้ ที่ผ่านมาเขาก็ดำเนินการในลักษณะเช่นนี้อยู่แล้ว การที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการในคดีแบบนี้ในคดีทั่วไปเหมือนคดีทั่วไปนั้นเป็นคุณูปการเป็นประโยชน์ทำให้ประชาชนได้รับความคุ้มครองได้รับความปลอดภัยและ น่าจะรวดเร็วในการดำเนินคดี ประการถัดมาครับ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมก็พยายามศึกษาดูว่ากฎหมายฉบับนี้ การดำเนินการจะยกเว้น การดำเนินคดีที่เกิดขึ้นจากการบังคับใช้กฎหมายพิเศษหรือไม่ เช่นพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปรากฏว่าประเด็นนี้นะมีการถกเถียงกันในชั้นการร่างเท่าที่ผมทราบนะครับ ก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเขียนเอาไว้บางคนก็บอกว่าคุณจะเขียนเอาไว้ท้ายที่สุดท่านไม่ถึงขนาดจะใช้คำว่าไม่ใช้ในกรณีของการประกาศใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินเพียงแต่ท่านเขียนไว้กว้างๆว่าไม่ใช้ในกรณี อย่าเอากรณีของสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสถานการณ์สงครามมาใช้แสดงว่าการประกาศใช้พรกฉุกเฉินไม่เป็นข้อยกเว้นของการใช้กฎหมายฉบับนี้ใช่ไหมครับชัดเจนที่ท่านกรุณาช่วยตอบ ประการถัดมาท่านประธานครับ คำว่าผู้บังคับบัญชาตามมาตราสามสิบสาม เท่าที่ผมทราบเรื่องนี้เถียงกันมาก กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนอกจากผู้กระทำความผิด ทรมานและอุ้มหายหรืออุ้มฆ่าแล้วเนี่ย ความผิดไปถึงผู้บังคับบัญชาด้วยนะครับ ผู้บังคับบัญชาตามมาตราสามสิบสาม ขออภัยครับ มาตราเร็วๆผมอ่านมาตราสี่สิบห้า ท่านเขียนเอาไว้ดังนี้ครับท่านประธานขออนุญาตอ่านเร็วๆผู้บังคับบัญชาผู้ใดทราบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของตนจะกระทำการหรือได้กระทำตามความผิดจุดๆๆคืออุ้มหายหรือว่าทรมานนี่แหละครับ และไม่ดำเนินการที่จำเป็นและเหมาะสมเพื่อป้องกันหรือระงับการกระทำความผิดหรือไม่ดำเนินการหรือส่งเรื่องจุดๆๆให้มีความผิดด้วยนะครับระหว่างโทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้ กึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้ผมไม่มีเวลาที่จะอ่านว่าโทษเต็มๆเนี่ยคือเท่าไหร่ แต่ความหมายของคำว่าผู้บังคับบัญชานั้นยังมีปัญหาอยู่ครับยังมีความสับสนในการบังคับใช้กฎหมายซึ่งผมเชื่อว่าประเด็นนี้จะเป็นปัญหาสำคัญเกือบที่สุดในอนาคตเมื่อเกิดคดีประเทศนี้ขึ้นมา ผมอยากจะให้มีคำจำกัดความของคำว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยใส่ไว้ให้ชัดเจนในส่วนของคำจำกัดความ ท่านเขียนไว้เพียงแค่ว่าผู้บังคับบัญชาตามวรรคหนึ่ง จะต้องเป็นผู้ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบและมีอำนาจควบคุมการกระทำซึ่งเกี่ยวข้องกับความผิดฐานกระทำทรมานความผิดฐานกระทำที่โหดร้ายจุดๆๆเขียนแค่นี้เนี่ยตีความเนี่ยตีความยากมากครับ ตำรวจในสผออะไรที่จังหวัด จุดๆๆเนี่ยเกิดเป็นกรณีอุ้มหายหรือว่าทรมานขึ้นมาเนี่ยความผิดไปถึงไหนไหมครับความผิดไปถึงผู้บังคับการจังหวัดไหม ความผิดไปถึงผู้บัญชาการภาคไหม มันเป็นปัญหาในการตีความในการวินิจฉัยในอนาคต ไม่เพียงแค่นั้นครับคำจำกัดความที่จะมีปัญหาต่อไปคือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยไปเขียนคำจำกัดความคำว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเอาไว้เนี่ย ผมเข้าใจว่าเอาความเนื้อความเนี่ยมาจากอนุสัญญา เกิดมาผมไม่เคยเห็นคำจำกัดความเจ้าหน้าที่ของรัฐแบบนี้เขียนต่างไปจากเขียนคำจำกัดความเจ้าหน้าที่ของรัฐในประมวลกฎหมายอาญา ท่านเขียนเจ้าหน้าที่ของรัฐเอาไว้ว่าหมายความว่าบุคคลซึ่งใช้อำนาจรัฐหรือได้รับมอบอำนาจหรือได้รับการแต่งตั้งอนุญาตสนับสนุนหรือยอมรับ โดยตรงหรือโดยปริยายจากผู้มีอำนาจรัฐให้ดำเนินการตามกฎหมาย มีปัญหาในการตีความแน่ๆยิ่งไปกว่านั้นครับ คำว่าทรมานเนี่ย มีคำจำกัดความของคำว่ากระทำโดยทรมานอยู่แล้วในประมวลกฎหมายอาญา แต่คำว่าทรมานในกฎหมายฉบับนี้ท่านใช้คำว่าการทรมานซึ่งเขียนต่างกันเลยครับในประมวลกฎหมายอาญากับกฎหมายฉบับนี้ การทรมานในกฎหมายฉบับนี้กับคำว่ากระทำโดยทรมานในประมวลกฎหมายอาญาเขียนต่างกัน ข้อสำคัญที่ประธานท่านประธานครับ ที่ผมคิดว่า แนวทางการปฏิบัติซึ่งหลายเรื่องสภาผู้แทนราษฎรโดยกรรมาธิการได้มีการแก้ไข และเห็นเหมือนกับที่ท่านคำนวณว่ามีความแตกต่างจากร่างเดิมของรัฐบาลและ ปรากฏว่า กรรมาธิการในส่วนของรัฐบาลกลับกลายเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยและลงมติแพ้หลายเรื่องในกฎหมายฉบับนี้ อาจจะต้องมีการปรับแก้ ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ากรรมาธิการของวุฒิสภาจะดำเนินการอย่างไรแต่ขอนะครับขอเถอะขอความกรุณาว่า พิจารณากฎหมายฉบับนี้อย่างละเอียดรอบคอบที่สุด เพราะนี่คือประตูแห่งการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ประชาชนเฝ้ารอกฎหมายฉบับนี้ถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมาตั้งแต่สมัยสนช กรณีถุงดำที่จังหวัดนครสวรรค์โดยผู้กำกับโจ้คงไม่เกิดขึ้น และก็มีความหวังว่ากฎหมายฉบับนี้ เมื่อบังคับใช้แล้วคดีต่างๆประเภทนี้จะลดน้อยลง ข้อสำคัญท่านประธานครับซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้วินิจฉัย กฎหมายฉบับนี้จะมีผลย้อนหลังหรือไม่ นี่คือเป็นประเด็นที่นักกฎหมายก็ยังถกแล้วก็ ให้ความเห็นไม่ตรงกันฝ่ายหนึ่งบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่มีผลย้อนหลังเป็นกฎหมายที่มีโทษทางอาญา โทษอาญาและก็มีผลทำให้เกิดอย่างนี้อย่างนี้สมัยก่อนไม่ได้กำหนดฐานความผิดของการทรมานหรือการอุ้มหายไว้ก็ไม่ถือเป็นความผิดอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าสามารถเอาย้อนหลังไปถึง ในอดีตในอดีตสิบปียี่สิบปีย้อนหลังไปได้เพราะฉะนั้น อันนี้ต้องทำให้ชัดเจน ประการสุดท้ายท่านประธานครับ กฎหมายฉบับนี้ต้องอาศัยความเข้าใจของประชาชนทุกภาคส่วน ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้อสำคัญความชัดเจนของกฎหมายฉบับนี้ยังมีปัญหาแม้กระทั่งเขียนว่าความผิดถ้าเกิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเนี่ย ในบางกรณีให้ส่งเรื่องไปให้ปปช ท่านเขียนว่าส่งให้ปปชให้ทราบอย่างเดียวครับเขียนว่าจบแค่นี้ว่าให้ทราบแล้วปปชจะไปดำเนินการอย่างไรต่อ ถ้าให้ดำเนินการโดยปปชเพราะเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐคดีมันก็จะช้าไปเรื่อยๆ ท่านช่วยทำให้มีความชัดเจนขึ้นกรรมาธิการฝากไว้ขอบคุณท่านประธานครับ